คุณผู้ชมคะเรื่องของ ESG ไม่ใช่แค่กิจกรรมรักโลกอีกต่อไปแล้วนะคะ แต่กลายเป็นใบรับรองความอยู่รอดทางด้านเศรษฐกิจของประเทศไทยภายใต้กติกาโลกยุคใหม่ค่ะ ที่เปลี่ยนจากความสมัครใจมาเป็นข้อบังคับทางการค้า และเงื่อนไขในการดึงดูดเม็ดเงินลงทุนเข้าประเทศค่ะ บนเวทีเสวนาครั้งนี้นะคะ คุณพิรุณไสยสิทธิพานิชอธิบดีกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม พูดชัดเจนค่ะว่า เวทีคอปสามสิบที่ผ่านมาจะยกระดับเป้าหมาย Net Zero สองพันห้าสิบ ให้ท้าทายขึ้น สถานการณ์ปัจจุบันไม่ใช่แค่การทำสัญญาในกระดาษ แต่โลกกำลังตรวจสอบความก้าวหน้าอย่างเป็นรูปธรรม โดยเฉพาะกลไกการเงินโลกที่เปลี่ยนจากเงินให้เปล่า ไปสู่การลงทุนและการกู้ยืม และหากไทยไม่มีแผนธุรกิจคาร์บอนต่ำที่ชัดเจน จะสูญเสียเม็ดเงินลงทุนให้ประเทศเพื่อนบ้านทันทีค่ะ ขณะที่ภาคเกษตรไทยต้องเจอโจทย์หิน คือการปรับวิธีผลิตให้ปล่อยคาร์บอนต่ำลง พร้อมรับมือภัยพิบัติเพื่อรักษาผลผลิต
แต่วันนี้เนี่ย grant มันอาจจะไม่ใช่คำตอบอีกต่อไป นะครับ ผมเห็นทิศทางของเม็ดเงินที่ เริ่มมีการใส่เข้าไปมากขึ้น financial flow หรือการกระจายตัวของเม็ดเงินเริ่มไปหลายที่มากขึ้น แต่สิ่งที่มันไปเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องของเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำมาก แล้วก็เงินลงทุนที่เรียกว่า equity แรงกดดันที่ประเทศไทยได้รับก็คือว่าการเตรียมความพร้อมของเรา ในการที่จะดึงเม็ดเงินเหล่านั้นเข้ามา เพราะเม็ดเงินเนี่ยอยู่ดีเราบอกว่าอยากได้เงินโลนมาถ้าเราไม่มีอะไรทำในประเทศเราไม่รู้จะเอาเงินมาทำไมถูกไหมฮะในขณะที่ประเทศอื่นเนี่ยเขามีโครงการมีแผนการพัฒนาที่นำไปสู่การปล่อยคาร์บอนต่ำเขาสามารถดึงเม็ดเงินได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็จำเป็นต้องต้องมีความพร้อมในการแข่งขัน
ด้านบางจากชูกลยุทธ์ Turn ESG into Business หรือการทำความยั่งยืนให้เป็นธุรกิจที่ทำกำไร
ทำยังไงให้ ESG เนี่ยไปเป็นธุรกิจนะครับ อันแรกๆที่ผมพูดในหลายๆเวทีนะครับก็คือบางจากเองถ้าจำได้ เราเป็นแห่งแรกที่ทำ Social Enterprise ก็คือปั๊มสหกรณ์ อันนั้นก็ง่ายๆเลยว่าจากสหกรณ์ที่เมื่อสมัยก่อนลำบากนะครับไม่มีน้ำมันใช้จริงนะครับน้ำมันจะเป็นน้ำมันที่ผสมน้ำบ้างอะไรต่อมีอะไรแล้วก็เครื่องจักรกลเกษตรมีปัญหาเนี่ยสุดท้ายเราไปตั้งปั๊มวันนี้เรามีหกร้อยปั๊มนะครับก็คือจาก ESG เนี่ยมันก็กลายเป็น Blue Ocean ไปนะครับ
หากธุรกิจไทยสามารถเปลี่ยนความกดดันด้านสิ่งแวดล้อมให้เป็นแต้มต่อทางธุรกิจได้ ก็จะเป็นทางรอดสำคัญในแผนที่เศรษฐกิจโลกยุคใหม่ค่ะ